ตกปลาอยู่ก็อยากอายเนาะเดินมันปวดเนาะ
อืม
มันปวดก็เดินก็พักไป ทุกตอนนั้น ไม่ลืมเอาจักรยานมาเนาะ
อ่า
อืม
เดินไปนะเอาไม้เท้าแล้วสักไป
เออ
อายคนเนาะ
อืม
ไปถึงบ้านยายสุยถึงหาไม้สักกลับบ้าน
อ่าฮะ ครับ
หมายถึงว่าเดินนี่ถือไม้เท้าด้วยว่างั้นเถอะ
ปวดเอว ไม่ได้ถือมันอายคนเนาะ
อ๋อทุกทีนี่
ก็อันเดินไปจากบ้านตุกนะ
อืมอืม
มันก็ปวดเนาะก็พักไปเดินไป ไม่ได้เอาจักรยานมานะมาทำงานให้ อาจารย์พัชริน
อืมอืม
พอไปถึงอันที่ตรงซอยนะมันไม่มีคนเนาะ
ครับ
ก็หาไม้มาสักไปเนาะจนถึงบ้าน
อืม
อืม
ครูว่าคือสิขาดเนี่ย
ครับ
นั่นแหละ แต่วันนี้
ผีมันเอออืม
มันบ่เจ็บเนาะมือนี่
อืม
ย่างตั้งแต่ผู้โอ้ ปาฏิหาริย์จริงๆอาจารย์
ไปละวิญญาณโรคภัยไข้เจ็บวิญญาณปวดแอว
อืม
สาธุเนาะ
ไปแล้วครับผม ถ้าวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า
ดูถ้าคันมันบ่ปวดคือจังมือนี่นะบ่เก็บคือจังมือนี่จะโอ้ย
ชำระแล้ว
เนาะ
อืมนั่นแหละ
ก็ดีจริงๆ
เออ
อืม
อย่าสงสัยเด้อวันนี้
อย่าไปสงสัยอีกอย่าสงสัยเนาะ
<laughs> สงสัยว่าอะไร
เคยอ่านมานานแล้วแต่ไม่เข้าใจ
อ๋อมีคนเคยแจกใบปลิวพระเยซูให้
มีพวกเด็ก
อ๋อ
พวกเด็กเอาไป
ไอ้แฟนอาเขาเหมือนกันอาจารย์เขา
แจกเนาะ
อืม
เขียนไอ้นี่ไปนั่นเลยนะ
เขียนไปเอานะ
อืม
เขียนในจดหมายไปเอาพระคัมภีร์
อืม
เพื่อที่จะมาศึกษาเรียนรู้อย่างเงี้ย
อืม
ก็
มัน
คือใจเขามีปรารถนาอยู่แล้วลึก
มันก็ไม่เข้าใจเนาะ มาอ่านก็ไม่เข้าใจ
อ๋อพระเจ้าเลือกเขาไว้แต่เล็กแต่น้อยแต่เขาไม่รู้จักพระเจ้า
ๆครับ แต่ว่าอำนาจ ตรงนี้มันปกคลุมอยู่อำนาจของขนบธรรมเนียมประเพณีปกคลุม
นั่นแหละ แพ้นะเขาไม่เชื่อใครเด้แต่ผมบ่เชื่อใครเด้ของไอ้ลุงนะเพิ่นยังบ่ไป <laughs> แต่อันนี้มันเอาทำไมไม่บอก
อืม
อ่าเห
อ่า
<laughs>
รอ
เขาเปิดใจนะ
ทำไมไม่บอก ก็
ครับ
อืม
กลัวเขาไม่เชื่อเนาะ
อืม
ครับ
แต่ของลุง
มาเรียนรู้น้ำกันนะตุ้มมัน
ไอ้นั่นเขาก็ยัง
มาเรียนรู้น้ำกันมาแบ่งปันกันนั่นแหละ
นั่นแหละ
อืม
ครับ
โอ้อาจารย์มาก็อยากจะไปแหละแต่เพิ่นว่า วันนี้ก็ไปแล้วกูเฮ็ดให้ครูแอล
อืม อืม
ไปสวน
อืมครับ
รีบไปสวน
อืม
ครับ
ไปตรงเวลาไปทำงานให้เขา
อืม
เนี่ยกันนี่
เดี๋ยวค่อยพาให้มาหาอาจารย์ทีหลังนะอืม
จ้ะ จ้ะ
อัศจรรย์ปาฏิหาริย์ว่านะ
โอ้ปาฏิหาริย์จริงเนาะค่ะมันไม่เจ็บนะ
อธิษฐานรับเชื่อ เอาไม้ประทับตาของพระเจ้าไว้ก่อนเราจะได้ขึ้นสวรรค์เลยสินะ
ถ้ามัน ถ้าเหมือนวันนี้นะ
อืม
อือฮึ
มันก็ปาฏิหาริย์จริงๆอาจารย์
พระเยซูใช่ไหม
พระเยซู
เอออาเมน